KAEHOR สตูดิโอค่ะ มาละค่ะวันนี้เป็นคิวของซีเล็คน้ำพริกผัดทูน่านะคะ วันนี้จะมารีวิวแกะกล่องแล้วก็ ผสมเครื่องลงไปนิดหน่อยนะคะ ให้มันได้แบบว่า เพิ่มความอร่อยมากขึ้น แต่โดยปกติแล้วเนี่ยซีเล็คตัวนี้เนี่ยสามารถกินเปล่าๆได้เลยก็คือเลิศอยู่แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกผัดทูน่าค่ะ หน้าตาน่ากินอร่อย นี่เมนูประจำบ้านนะคะ เดี๋ยวเราชิม อันนี้เราไม่ได้ปรุงอะไรเลย เราก็ใส่แค่ พริกใส่หอมใส่ ผักชีลงไปเพื่อที่จะทำให้ตัวน้ำพริกเนี่ย มันหอมมากขึ้นดูสดใหม่มากขึ้นนะคะ แค่นี้ พร้อมกับไข่เจียวร้อนๆก็โอเคแล้ว อยากได้ไข่เจียวข้าวเปล่า นี่ค่ะ วันนี้นะคะปิดคลิปไปนะคะกับซีเล็คน้ำพริกผัดทูน่าอร่อยมาก แนะนำเพื่อนๆนะคะ ซื้อเลย ง่ายสะดวกอร่อย ถ้าคนไม่ทำกับข้าวจะไม่ปรุงเพิ่มก็ได้นะคะ จะทานเพียวๆเลยแค่น้ำพริกก็ได้ อันนี้แนะนำค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
หากชื่นชอบคลิปฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจได้นะคะ ขอบคุณค่ะ